กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับทริปนี้ก็เดินทางไปกางเต็นท์ที่น้ำตกคลองน้ำไหลนะครับอุทยานแห่งชาติคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรวันนี้ก็จะเป็นวันที่ 29 มกราคม จุดกางเต็นท์ของน้ำตกคลองน้ำไหลเนี่ยจะอยู่กลางหุบเขานะครับล้อมรอบด้วยภูเขาแล้วก็มีน้ำตกทำให้บรรยากาศมันจะเย็นสบาย นะครับซึ่งวันเดินทางในวันนั้นถนนเข้าน้ำตกคลองน้ำไหลอยู่ระหว่างดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมให้มันมีความกว้างมากขึ้นลาดยางผิวจราจรใหม่ ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่2นะครับสำหรับผมที่เดินทางมาน้ำตกคลองน้ำไหลเนี่ยคราวก่อนที่มาเนี่ยถนนจะแคบนะครับเป็นถนนลาดยางเช่นกันแต่เป็นถนนลาดยางเก่าทางค่อนข้างแคบสองข้างทางก็จะเป็นป่าไม้รกทัศนวิสัยในการมองก็อาจจะไม่ดีเท่าไหร่ คิดว่าทางเจ้าหน้าที่ก็อาจจะเป็นการปรับปรุงตรงนี้ให้เดินทางสะดวกมากยิ่งขึ้นแล้วก็ทัศนวิสัยในการมองดีขึ้นก็เป็นมีลักษณะของการขยายเส้นทางและก็ลาดยางผิวจราจรใหม่ในวันที่ 29 ก็กำลังดำเนินการซึ่งคาดว่าช่วงนี้น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวบริเวณลานกางเต็นท์ที่คลองน้ำไหลจะเป็นยังไงเดี๋ยวเข้าไปถึงข้างในแล้วก็ไปดูกันครับ ครับเมื่อเข้ามาถึงในบริเวณที่น้ำตกคลองน้ำไหลนะครับก็จะสิ่งแรกที่เจอก็คือทางด้านขวามือก็จะเป็นลานจอดรถนะครับซ้ายมือก็จะเป็นจุดลงทะเบียนสำหรับผู้ที่จะเข้ามาเที่ยวหรือมาพักแรมกางเต็นท์นะครับ รถที่มาเที่ยวนี่ก็จะต้องจอดอยู่ที่ลานจอดรถด้านขวามือนะครับซึ่งในภาพเนี่ยจะเห็นว่า ผมถ่ายจากด้านข้างในออกมาข้างนอกนะครับก็จะเห็นว่าลานจอดรถอยู่ด้านซ้ายมือแต่ถ้าเข้ามาจากข้างนอกเนี่ยก็จะเห็นว่าลานจอดรถนี่จะอยู่ทางด้านขวามือส่วนคนที่จะกางเต็นท์นะครับทางเจ้าหน้าที่ก็จะอนุญาตให้ นำรถขนสัมภาระเข้าไปที่จุดกางเต็นท์ได้แล้วก็เมื่อขนสิ่งของสัมภาระลงเรียบร้อยแล้วก็ให้นำรถออกมาจอดที่บริเวณที่ลานจอดรถข้างนอกนี้เช่นกัน เมื่อ มาสำรวจตรวจตาหาที่เหมาะๆในการกางเต็นท์กันเรียบร้อยนะครับพวกเราทั้งสองคนลุงกับป้าลงมือกางเต็นท์กันเลย ซึ่งการกางเต็นท์ในวันนั้นจะตรงกับน้ำตกพอดี ก็จะเป็นการนั่งหน้าเต็นท์ที่สามารถชมน้ำตกไปได้ ซึ่งก็เป็นภาพที่สวยงามพอสมควร ตอนนี้ป้าก็กำลังเตรียมที่หลับที่นอนนะครับ ใช้เบาะลมอัตโนมัติ แต่ว่าบางทีอาจจะต้องมีการเป่าลมเสริมนะครับ บรรยากาศในวันนั้นนะครับ ช่วงกลางวันเนี่ยอากาศก็ไม่ร้อนมากนะครับ อากาศไม่ร้อนมากก็อยู่ที่คาดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก ไม่เกิน 25 องศานะครับ ก็ถือว่าอากาศกำลังสบายๆนะครับในช่วงกลางวัน มากางเต็นท์กันก็ไม่เหนื่อยมาก นักท่องเที่ยวก็เยอะพอสมควรนะครับ พี่น้องที่มากางเต็นท์ก็วันนั้นก็ถือว่าเยอะนะครับ เยอะพอสมควร ซึ่งเป็นไปตามมาตรการควบคุมโควิดด้วยนะครับ ก็ที่นี่ก็ให้กางเต็นท์ได้ประมาณสัก 40 เต็นท์เศษๆซึ่งวันนั้นก็น่าจะถือว่าเต็มตามโควต้านะครับ สำหรับน้ำตกคลองน้ำไหลในช่วงของปลายเดือนมกราก็คือวันที่ 29 ที่ 29 มกราที่ไปกางเต็นท์นะครับ ก็ยังมีน้ำไหลอยู่พอสมควรนะครับ ยังมีความสวยงามอยู่ แต่อาจจะน้อยกว่าในช่วงของฤดูฝนนะครับ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้ว อันนี้ช่วงฤดูฝนน้ำก็จะเยอะ แต่ว่าถามว่าในช่วงปลายเดือนมกราเนี่ยหลาย ๆ ที่น้ำก็จะน้อยลง แต่ที่น้ำตกคลองน้ำไหลเนี่ยจะมีน้ำไหลอยู่ตลอด ซึ่งถามเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าที่น้ำตกคลองน้ำไหลเนี่ยน้ำจะไหลทั้งปี น้ำจะไม่แห้งนะครับแต่น้ำตกคลองลานเนี่ยช่วงหน้าแล้งน้ำจะแห้ง นะครับวันนั้นก็นั่งดูชมธรรมชาติน้ำตกน้ำไหลกันไปนะครับทำให้ มีชีวิตสดชื่นนะครับ เป็นการผ่อนคลายธรรมชาติบำบัดไปนะครับ ใครที่ทำงานมาเหนื่อยล้า จากการทำงานหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ ก็มาพักผ่อน กับธรรมชาติ ก็จะทำให้สดชื่นขึ้นนะครับ หายเหนื่อยเมื่อยล้ากันไป ซึ่งก็จะถ่ายมุมต่างๆนะครับบริเวณรอบๆหรือโดยทั่วๆไปของน้ำตกคลองน้ำไหลเนี่ยให้ทุกๆท่านได้ชมกันนะครับเพื่อจะได้สำหรับท่านที่ยังไม่เคยมานะครับจะได้รู้จะได้เห็นสภาพโดยทั่วๆไปว่าสภาพเป็นยังไงเพื่อประกอบการตัดสินใจในการเดินทางมากางเต็นท์นะครับเพราะว่าในจังหวัดกำแพงเพชรเองเนี่ยก็จะมีจุดกางเต็นท์ที่หลักๆที่ขึ้นชื่ออยู่ก็ อุทยานแห่งชาติแม่วงคือช่องเย็นนะครับก็ใกล้ๆถัดลงมาก็จะเป็นน้ำตกคลองลานเนี่ยซึ่งจะมีนักท่องเที่ยวในช่วงกลางวันเนี่ยที่ไปเที่ยวดูน้ำตกเนี่ยก็จะเยอะนะครับจะเยอะมากแต่สถานที่กางเต็นท์เนี่ยอาจจะพื้นที่อาจจะไม่กว้างมากนัก แล้วในส่วนของใกล้ๆกับช่องเย็นแต่อยู่ในอุทยานเขตอุทยานแห่งชาติคลองลานเนี่ยก็จะมีหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติคลองลานแม่พืชแล้วมาที่น้ำตกคลองน้ำไหลแห่งนี้ แล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งก็คือคลองสวนหมากนะครับ ซึ่งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติคลองลานเช่นกัน ถ้าเลยออกไปทางจังหวัดตากนะครับ ซึ่งอยู่ในเขตของจังหวัดกำแพงเพชรนี่ก็จะมีน้ำอุทยานแห่งชาติวังเจ้า ซึ่งก็มีอยู่หลายจุดสำหรับการท่องเที่ยว ถ้าเข้ามาจังหวัดกำแพงเพชรแล้วเนี่ยก็จะไม่ผิดหวังนะครับ มีพื้นที่รองรับให้มีการท่องเที่ยวกันหลาย ๆ จุด ในการทำอาหารก็เป็นไปตามมาตรการหรือการประกาศตามประกาศของกรมอุทยานแห่งชาตินะครับ ก็คือ ห้ามประกอบอาหารประเภทปิ้งย่างที่มีควันนะครับ หรือมีกลิ่นที่จะไปรบกวนคนอื่นนะครับ แต่ทางพื้นที่เนี่ยทางอุทยานได้จัดพื้นที่สำหรับปิ้งย่างไว้ให้นะครับ ซ้ายมือด้านในด้านซ้ายมือ สำหรับอาหารของพวกเราในวันนั้นก็เตรียมเครื่องครัวไว้พร้อมเหมือนเดิมนะครับ อุปกรณ์ครบถ้วนอาหารการกินแต่พอเข้าไปถึงก็ไปเจอร้านอาหารนะครับ ประเภทอาหารตามสั่งแล้วก็ส้มตำน้ำตกอาหารอีสาน อยู่ใกล้ๆกับก่อนถึงจุดลงทะเบียนประมาณสัก 200 เมตรนะครับ ด้านซ้ายมือก็จะเห็นมีร้านอาหารอยู่ นะครับ ก็เลย สั่งส้มตำ น้ำตกก็ไก่ย่างข้าวเหนียวนะครับ มาทาน ในช่วงกลางคืนอากาศที่นี่ยังหนาวมากนะครับ ยังหนาวอยู่พอสมควรเลย ซึ่งประมาณสัก 16 องศา ถือว่าหนาวทีเดียว เช้ามาเนี่ยแทบจะไม่อยากออกไปหน้าเต็นท์ออกไปนอกเต็นท์เลยนะครับ ก็จะใช้วิธี นั่งในเต็นท์โผล่หน้าออกไปต้มน้ำร้อน ต้มน้ำสำหรับชงกาแฟ แต่ว่าถามว่ามันดีไหมหนาวอย่างนี้มันก็ดีนะครับ ได้รับบรรยากาศได้รับอากาศหนาวหนาวเพราะว่าจริงๆแล้วการมากางเต็นท์ของเราก็อยากจะมาสัมผัส ความหนาวอยู่แล้ว นะครับ ก็ถือว่าไม่ผิดหวัง น้ำตกคลองน้ำไหลเป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่สามารถกางเต็นท์ได้ตลอดทั้งปีคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงแค่นี้หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะไปที่ไหนอย่างไรเดี๋ยวคอยติดตามกันจะนำบรรยากาศการกางเต็นท์หรือบริเวณลานกางเต็นท์ต่างๆมาให้ทุกท่านได้รับชมครั้งหนึ่งสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ